สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่กับสลันสิพามาหาเห็ดเนาะมื้อนี้เฮามาอยู่แถวบ้านเจ้าของเอาลองมาครับ
แม่นจ้ะ มาลองเบิ่งปลาเจ้าของเบิ่ง
ครับบ่ต้องลองดอก ออกข้างทางเลย
เก็บเลยเก็บเลย
นี่ครับดอกแรกแห่งมันครับ
มาที่หลังเพิ่น
ออกจังสีเลยเห็ดนี่
อู้ขางามเลยเห็ดผึ้งหวาย
ขาลาย นี่ดอกเดียวดอกครับ
เรื่องจ้ะ เห็ดผึ้งนะ
เห็ดมันต้องขาคนเลยตัวนี้
โอ้เห็ดผึ้งอันนั้นนะสิเฮาว่า
อ๋อเห็ดสตี้
แม่น
ออกก่อน ก็มาแต่แม่ยายหมวย นะครับป้าหน่อยแล้วก็สาวหลัดครับวันนี้มาสี่คนครับ มาอีกแล้วครับ
ดอกกำลังงามเลยค่ะ
ว้าว
โอ้เสียง
ดังแปลกเลย
<laughs>
จอดมันหวานครับ พอแล้ว
อืมถือฝนเนาะ ที่งานค่ะ
ว้าว
เห็ดผึ้งขาลายค่ะ
ผึ่งหวาย
ปวกพอบ่ปัว ดอกนึงเห็น
โอ้นั่นดิ เห็ดปวกพ่ออยู่ทั้งนี้วะลูกนี่เด้พี่เด้
เห็ดปวกก็หาเห็ดเก่งเพื่อนตัวนี่
มาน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 
จูมกำลังงามเลยออกใหม่
อืมออกมาอย่างสีเนาะ
เห็นบ่
แม่งามแม่ครับ สุดยอดเลย เห็นปะ
โอ้
อ่า
เจอ
นี่ละ เห็ด ดอกไงอยู่ นี่ครับดอกจังสีครับมันมันไป
งามเนาะ
สุดยอดเลย ออกเป็นหมูเลยครับอยู่นี่ เห็นไหมครับ เอาไว้สองดอก
กำลังออก
นี่ดิสามดอก
อุ้ยงามจ้ะ
ดอกงาม
อุ้ยสี่ดอกพี่
ดอกงามๆเลยครับ ออกเป็นหมูเลย มาเนี่ย
สี่ดอกยังจุ่มค่ะ
ครับดอกงามๆครับต้องค่อยๆส่องหาสัน พี่ดอกนึงครับ หาเทปปกอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ บนดิ อู้นเห็นไหม
โอ้นั่นบ่จุ่มค่ะ
เออ มันก็กำลังขึ้นใหม่เนาะมันก็อยู่ส่วนเดียวกันมาไกลๆกัน กำลังออกใหม่เลย ดอกไงงาม
สีก็ได้ได้ก็ใบใหม่
โอ้ทั้งหน้าก็มีดอกหนึ่ง
ออกเป็นโซนไปเนี่ย เนี่ยแหละเนาะ
ตอนนึงแน่บ่เห็นเลย
ดูกลมกลืนธรรมชาติ
ลูกชายเพิ่นนอนแน่แม่เพิ่นเก็บเห็ด
ดอกงามแฮะ
อู้ทั้งหน้าดอกหนึ่งอู้ เรียกว่าใครไง สองดอกหมดตัวนี้ ซึบ อู้ทั้งสี่ครับดอกของแก
ความงาม
อืม
นี่นี่เป็นดอกนึง เฮ็ดนั่น
กำลังออกเนาะเฮ้ย นี่ครับ ออกอยู่ในเงาไม้นี่ทั้งสี่เลย สักหนึ่งไปเห็นเลย
เอามากินของเฮาอยู่เนาะ
สองดอกด้วย
อู้นี่หัวมันหลุด มันมืดเนาะมันกลมกลืนแฮะ
เห็ดปวกหาไปให้
เบิ่งไปเบิ่งเราขาเห็ด
ว้าว
สู้ซูมความงาม
โอ้โห เนี่ย แน่ดีเนาะ
เอ้ยดอกนี่ เอาวิ่ง
เป็นอยู่ตัวนี่เห็ดปวกเฮา โอ้ ครับ สองดอก งามมะลิงามมะลิ เห็นอยู่ดอกเดียวครับ
เฮ้ยเพิ่งไว้เพิ่น
เออเนาะเห็ดเพิ่งว่าก็
ให้เพิ่งไว้ก่อน กลางแสบเลย เออเออเออ
โอ้ดูสิบอกขนาด
แม่นครับสั่นละ
ยายหมวยเราปล่อยเห็ดแล้ว
ลุยเลย
ลุยลุยเลย
โอ้
เออเขาหาสีละยายเอ้ยยาย
โอ้แม่
ไปทำเห็ดเก่าอยู่ของแตกหมดเลยอันเนาะยาย
นี่
เออ
ได้เวลาคาน
ได้เวลา สี่ภาวะเรา
อะไรล่ะหุ่นเยียบซะละคือเอา
อืม ฮะ
ครับ
อืมก็มาเบิ่งเห็ดก่อน พี่ดอกหนึ่งมาอยู่
มันกำลังโผล่เอาเลยเก็บเลยเขาบ่ได้ครับนี่ไม่ร้าย
สวยไหมสิเห็นชัดแต่
บอกให้เคลียร์ไปเคลียร์เดี๋ยวฟังผุ่นแต่ความมอมเคลียร์ฟังพี่ ดอกมันไงงามๆไง
เคลียร์ขึ้นนะ เคลียร์พื้นที่นะ
กระชับพื้นที่หน่อย นะครับ
อู้ดอกเป็นไงเลย
เออ <laughs> ดอกง่ายๆ
ยกความดีให้แม่เด้อเราเห็น ว่าเราบ่เห็น แล้ว เนี่ยหอยพอมันแล้ว
พอแล้วครับให้ละสรัน
พูนดอกนึงเอาดอกคุณไป
ไปครับนี่ดอกงามๆเลย แต่บางอย่างถ้าดอกข้างหลังดอก
อืมดอกนั้นไปหันละ
โอ้ดอกคุณมีลิ้นหอยแหบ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 พร้อม <laughs> รุ่นนี้ต้องแอบ เออเห็นเอาเบิ่งดอกดอกดอก
พี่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 
นี่ดอกงาม
มาเบิ่งในของธรรมชาติพี่
ๆสุดยอดเลย
งามเนาะ
อืม
เห็ดผึ้งหวาน
คอยลูกคอยจำไปขึ้นเลย
เห็ดผึ้งหวาย ดอกหนึ่งโอ้จะเราสีเทาเหรอ
แม่มึงดังช่องให้แม่มึงจะบุ
ลูกชายพ่อนี่ลูกบวก <laughs> นี่พ่อดอกหนึ่งอย่างนี้ แน่นอนแน่ว่า ก็ได้แต่เห็ดปวงกันแล้วเนาะ
อืมกลัวเบิ่งแม่เก็บเห็ด
ค่อยๆส่องมันน้ำออกอยู่ข้างๆกัน ทำนึงกับแนมยากคือกันครับ อืมครับออกอยู่จังสี่ครับ
นี่
อยู่ในหากใหม่
โอ้ย ฉันอยากเป็นลม
ว้าว มาเป็นโฮม ดอกงามอยู่
ไม่ถึงลายขาวกำ
ปีมันเจียบ
อุ้ยเฮ็ดผึ่งเขากำ
เห็ดปวก
เออใจเย็นแม่
เห็ดปวกเอ้ยปวนาเลยปวกเยี่ยม
อุ้ยเห็ดผึ่งเขากำ อุ้ยเห็ดปวกให้ยังเฮงสิลูก คุณแม่ต่อ หยอดเลยลูกเลย กำลังงามเลย
เอามาซิมเบิ่งมันหวานบ่
หวานนี่แหละเห็ดผึ่งเขากำ
เอาลองซิมก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ
ไม่ต้องซิมโอ้ย
นั่นเหยียบใช่ไหม
มันสิเหยียบข้าจะซิม
อืมหวาน
บอกว่าเห็ดผึ่งเขากำ
ครับ
อันลูกเจ้ามันสิเหยียบหมดแล้วนี่ มันสิบ่ได้กำเกินเลยเด้อ
ครับโอ้ยดอกเบิ่ง ยอด
นี่สิล่ะอุ้มอุ้มหน่อย
ความงาม
เดียว
มันเป็นเห็ดลิ้นไม้ครับเห็ดผึ้งเขากำก็มันจะหวานครับ
อุ้ยแซ่บแห้งค่ะเห็ดนี่หวาน ลงเห็นบ่คะ
หนึ่งครับ
งามค่ะ
นี่
เต็มบ่หมดเลยค่ะ
หล่นอยู่แล้วสิเต็มกระตาบ่
มันหมาเนี่ยเด้อ
สองสาม ดอกที่สี่
เฮ้ย ได้เลยจ้ะ
โอ้เมื่อกี้แสบเห็ดเมื่อกี้แสบแม่ง
เอ้าเฮ็ดเฮ็ด
หวานเจี๊ยบเลย เห็ด
โอ้
เขากำ นี่ครับอันนี้เห็ดผึ้งหวานแล้วว่าเห็ดผึ้งขาลาย
หมดกัด หมดกัด
นี่ครับดอกงามๆว้าว นี่ครับ
ปุ่นเต็ม
อืม
กำลัง
จะออกเป็นโฮมหมดเนาะ จักดอกแล้วจำบ่ได้เอาไปไป
โอ้หลายอยู่เด้อ มันมานับเด้อ มันกำลังขึ้นเต็มเลย
ข้างหลังด้วย
ปุ่นข้างบนก็มีเนาะ
โอ้โหครับเบิ้งเบิ้ง นี่คือเห็ดที่รสชาติแซ่บบ่ขม เห็ดผึ้งขาลายแบบนี้ดอกบ่ขมแห้ง
มันบ่ขมดอกซุมื้อนี้คุณโยมมันบ่คืออยู่ท่า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังนะครับ
โอ้ยเป็นสอเลยว่ะ
งามบ่ กินดอกงาม อยู่ข้างในก็มีแม่
เก็บมวน
นี่มันที่สาหร่ายนี่ไปเก็บผู้เดียว สุดยอด
เอาอยู่ข้างในดอกหนึง
อยู่ข้างในเดี๋ยวสิเขาไปเอาข้างในเด้อ
ขอบคุณครับ น่ะทีละ พอได้อยู่เด้อ ดอกนึงครับ ทางพี่ครับ อันนี้มันอัดกันอยู่ในเงาใหม่สัน มันสามสี่ดอกบ่อัดกันอยู่
โอ้เห็ดมันหาแกงกับใหม่
เอ้
กินเห็ดจนน้ำมูกไหลเลย กินดอกนี้
แม่นติคือมีความเสี่ยงบ่นี่มีความเสี่ยงบ่นี่
รุ่นนี้ไม่มีค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้ยเป็นหวัดแน่ถอนเห็นว่าก็ได้ก็ อย่าสิว่าแต่กันสิเป็นตัวนั้นค่ะ
ขอนะ เก็บน้ำเขาในจักดอก
เน่าว้าว
คุณครับ
อ้าสาวยุ่งเอาตัวนี้ก่อน
นี่ที่ดอกงามๆ
อุ้ย พี่เฮ็ดอิหยังนี่
ได้หมดถ้าสดชื่น
เฮ็ดหยังอุ้ยผึ่ง
ให้เขากำมือเฮ็ดไอ้
เขากำ
ลิ้นหมา
เฮ็ดเขากำ
เฮ็ดเป็นเขากำ
อืมส่วนเดียวกันนี่เขากำที่ดำดำ
ว้าว สุดยอดเลยครับ
บุญนี่แดงแม่นเมื่อตัวนี้ เฮ็ดผึ่งเขากำ
เฮ็ด เฮ็ดเพิงไอ้เฮ็ดลิ้นหมาบ่
เฮ็ดผึ่งเขา
ต้องซิมมังก่อน
เจ้ากินเป็นดอกเลยสิโยมบ่ต้องซิมดอกรุ่นเจ้า
บ่ซิมมัง ซิมนิดเดียวในปากมันเนาะ
นี่เอาตัวนี้จะไปหาปลายมัน
มันเป็นเห็ดลิ้นหมาเด้
เขากำนี่มันสิขามันสิเป็นจั่งซี้
อือหือ
ขามันสิสั่นๆเตี้ยๆ
เอา
แม่นบ่
แม่น
อืมเขากำดำๆ
ก็ยังหวานเด้ โอ้ดอกใหญ่ๆครับพี่ ด้านหน้าก็มีเยอะนะครับเข้าไป
โอ้ทั้งในแม่
เอาเร็วๆเดี๋ยวพายางออกมาน้องพี่ เห็น
หลายแห้ง
เห็นไหมครับพี่น้องข้างในเอา เก็บเลย
ข้างนอกเอาเลย
เอออยู่ทางสัน นั่นครับ แป๊บหนึ่ง ลอง
มาไปไป
นี่แหละครับ
เห็ดผึ้งสวยๆเลย
ว้าว
โอ้ดอก
สุดยอดเลย นี่คือว่าเห็ดผึ้งเขากำยัก
เออรอบนี้ซิมบ่บ่ย่อง
บ่
บอกคันซิมใส่กินทั้งดอกได้บ่เป็น
<laughs> ดอกงาม
ดอกใหญ่แน่นี่เห็ดผึ้งเขากำ หมดแล้วบ่
โอ้โห
เห็ดผึ้งหวานเลยเด้เนาะ
แม่ดอกงามแม่ ข้างหลังครับว้าว นี่ นี่คือจุดพลิก โอ้งามแม่งอ่ะนี่ครับ เห็ดชนิดนี้มันรสชาติหวานครับ
แต่ก็เห็ดผึ้งเนาะ
แซ่บกว่าทุกเห็ดแต่ในเห็ดนี่แซ่บ
อืมก็ว่าได้เราก็จะบ่ออกหลาย
อืม แต่ว่าเห็ดนี่สิถือค้อนแล้วล่ะนี่
ทับดอกงามของนะ
เห็ดปวกโอ้ยประกาศที่ลูกชายผมดอก ลูกชายผู้หูผู้คูณคนเดียว ไปใส่กับไปน้ำ
แนะนำเตอร์ขี่รถอ่ะ
บ่ให้ขึ้นกับแล่นลัดทง
หาทุก
อยู่นี่ล่ะอยู่ห้องเลย
โอ้มีด้วย
โอ้เย็บเย็บเย็บ
เห็ดเป็นพัด
มันได้ร้านตั้งมาข้างๆแม่นครับ
ใช้นี่เลย
เออ
มันไม่ออกข้างปีมัน
ในมือในมือในมือโอ้ยซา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 
โอ้นี่เด้ โอ้เกือบแมนเกือบแมน
ครับมานี่ดอกตุ้มครับ
อืม ก็แต่มันออกสวนนี่
โอ้ยดอกตุ้มเมื่อกี้เนี่ยมา
อุ้ยพี่เด้ ไม่ดีไม่ดี
เปิดเปิดไปแมวดิเปิดไปแมวก็ซาโอ้เปิดเปิดซาซา
ตายจังสี่ป่ะ
โอ้ย นี่แม่นกันในเป็นเมืองนาวนี่
แม่นเปิดค่ะเปิดบ่ได้
อืม
อย่าเพิ่งเคลียร์
เดี๋ยวสวมวิญญาณไกลเลยนี่
ยายหมูไปไสเด้อ
มา
ใช่อยากเสียจ้า
นี่ครับ ดอกตุ้มๆงามๆ อืม
งามค่ะ แต่มันอยู่โซนนี้ งามแฮงแน่
อืม สุดยอดเลย
มันต้องออกส้นอยู่ค่ะ
หุ่มมันดี
แม่น
โอ้ระวังเด้อ
นี่
มันออกคนบ่ทันฮี
ออกเป็นห้องใช่ไหม
โอ้ยะ
เหยียบได้เหยียบมาเลย้
โอ
พี่น้องมาเก็บนำกัน
มันบ่แม่นเห็ดลิ้นหมาเด้นี่
เฮ็ดเป็น
บ่แม่นเห็ดยูคานี่คือเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
พี่พี่พอยัง
เบิ่งเบิ่งพี่น้องมามาเร็วเร็ว
ยายหมวยยายหมวยเปิดนะ
<laughs>
ยายหมวยเหยียบ ระวังเหยียบเด้อโอ้พี่พี่
เอ้ยดอกงามแม่
ระวัง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอละคนหลายเลย หูเหยียบเลยฟ้ายุ่ง
โอ้ยถึกตีบ่นอนนี่เห็ดปวกยัง
โชคดี ป้าหล่นแล้วหล่นแล้ว
หล่นกระตาเลยบัดนี้
บ่แม่นน้อยๆเด้อกระตานี่ โอ้เพิ่นนิ่งแท้เด้อ
ยืมกระตาบ่
มายุ่ง
ผู้จัดการเนาะมีหน้าที่อันนั้น
เดี๋ยวสิกระตาใบสองเกิดขึ้น
อืม
ยืมงานเห็นบ่
อุ้ย
เอามาเลยมาเลยเอาหน่อยเอากระตามเลยครับ
เออทับเม็ดทับเม็ดจ้ะ
ใบ ใบที่สองใบที่สอง
อ่ะอ่ะ
เก็บโหลดป้าเก็บใส่กันเลย
มันหาบ่เห็น
มีมี
เออ
นี่เปิดไว้เก็บเก็บ
ครับ ยังว่านี่ต้องซอยกันครับ
เดี๋ยวสิให้
ออกข้างทาง
เอามีดอยู่ไสปะ
เอา
อุ้ยทำพุ่น
ครับ
บ่ทำพี่ให้ข่อยเต็มอีหลีก่อนเด้อ
ดีไม่ไง
ข่อยจั่งสิหาให้เจ้ากระตานั่น
ดีไม่ไงหน่อยก็ว่ามันบ่เห็นเลย
คนเราจะจดจ่อเฉพาะจุดที่เราหา
อืม
นี่นั่นสิเกิดอีกอยู่บ่
อืม
เก็บมืออื่นบ่ เต็มพอหรือยังบ่าวยง
โอ้ของแท้นี่ไอ้คือว่าหล่นกับตาของแท้ มาครับเอาแม่ไว้อยู่ทั้งพี่
เก็บแล้ว
อ่าข้างในละแม่โอ้ยดอกงามแฮง
ขาหลุดจ้ะ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ไอ้ยิ่งยงผู้ใดเชียร์
โอ้ ให้ก็มาปลูกไว้เลย
โอ้เชียร์
ไอ้เย้ย
นี่หยัง
สุดยอดแล้วครับนี่
มันบ่เชียร์สั่งพอไปเจ้ามาเอามือเปิดเอายาใหม่เชียร์ อ้ามแต่แม่
โอ้ดอกตุปุติปิอยู่ครับ ตะมุติมิ
มามากระตา
เกิดเป็นหมู่ตัวนี้
เป็นหุ่มเป็นหุ่มกระตามันผีคือยังเป็นตาบ่ใส่เห็ดให้แต่แม่ <laughs>
เก็บน้ำเขาเนี่ยครับจังหน่อยครับคุณโอ้นี่เด้
ไปเร็วจังซี่ติ
ผมนึกว่ามีแค่นี้โมเมน ปาดปะน้อยปะน้อยมา
ไผ
เห็นบ่น่ะ
มีดอกนึงตาหลันน้ำมาจากผลงามบ่นี่ใส่
ครับปุ่นดอกหนึ่งแอบอยู่ในดอกต้นไม้ครับ
โอ้ย
งามๆเลย เห็ดผึ้งเขากำมีรสชาติหวานครับเป็นเห็ดที่ ขึ้นชื่ออีกเห็ดชนิดหนึ่งของเขตบ้านเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มสิบ่ค่อยมีแล้วครับหายาก
เหมือนมันสิสูญพันธุ์เนาะบ่นั่นกับบ่ดันมีอีกเฉย
ป่ามันเริ่มน้อยลงเด้นี่ครับป่าเก็บกันต่อ
ไปหม้องใดอีกคุณบ่ ไม่เคลียร์เนาะ เคลียร์เสียทางเนาะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
มันเด็กมันดุ่มเลยไม่เคลียร์หน้า
โอ้จ้าจ้ายังว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
นี่เด้
เห็นบ่ครับ นี่ นี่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 
โอ้ ย
ว้าวเห็นบ่ พี่พี่พี่ ยังมาไหมครับโอ้ ดอกงามเลย กำลังออกใหม่ดิ
ไม่ต้องมันหนา
แม่ต้องค่อยๆหา
โอ้ยบ่ไหวนำหมู่ ไอ้ที่นั่นที่ย่างมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงมัน
ฮะ แม่มัน
แมงมัน มันเป็นแมงเห่า เบิดแมงมันนี่
กำลังว่างไข่บ่
แมนเดี๋ยวตาย
ไม่เหยียบนี่
หัวหักหมด
หวานแห้งนัวเสียนี่
แมน แอบอยู่ตรงสัน
แกงสิเฮ็ดผึ้งเขากำเบิ่งก่อนนะมื้อนี้ งาม
หัวหักวะล่ะโอ้ย
บ่บ่
บ่บ่จังได๋จะหัวหักอ่ะ
บ่อู้สองดอก
โอ้
อู้งามเนาะ
อืมตู้ เออดอกงามแห้ง
เคลียร์จนปิ่นทองเลยตัวที่จะมาหา
ไอ้ อยู่นี่ละเขาก็เกี่ยวกระซาครับ
ค่อยเปิดเอา
ดอกดำเนาะ
ดอกมันหนางามแฮง
หัวหัวเสีย
มาทางนี้ครับ
ปุ่นอู้งามแฮง
นี่เห็นบ่ เอิ้นเติ้นเลยเฮ้ย
อุ๊ยน้ำ แซ่บแห้งเลยแซ่บกว่าเห็ดปวกอีก ปีหนึ่ง
บ่ได้หากินง่ายๆเด้อเห็ดนี่
มันออกยังไง
แต่หาไปลวกเลย ต้องแกงสดสุดยอด
ปกติมันบ่ออกยังไงของมัน
มันความหวานมันอยู่ในโอ้ยเห็นเลย
โอ
มัน
โอ้ยน้อกบด
นี่ดิหัวมัน
อันอันเหยียบบ่เท่าไรแล้วปูเคลียร์นี่มันเตะ
โอ้
ที่ว่าตีนคนเคลียร์
โอ้สหบาทาแปะแอบแลบ
บ่ต้องยำเลยนะขึ้นหลุดขึ้นหลุด
อยู่ตรงไหน อ๋อ ดอกเดียว เก็บเลย
เก็บเลยค่ะ
ตรงไหนก็ต้องขึ้นกัน
อืม ได้ยังไง
งามนี่ดี
เห็นนั่นล่ะมัน มันออก
เออออกหมดโซ่เลยโอ้ดอกใหญ่แห้ง
โอ้ยดอกใหญ่แห้ง
ออกมาหมดเลยนี่
มันรัดมาที มันรัดเดียว
เอา โอ้ดอกงามแม่
ดอกงามแห้ง
ดอกใหญ่ๆ ออกข้างทางเลยโอ้ยดอกใหญ่แห้ง เออ
นี่หน่อยเบิ่ง
เออหาข้างทางนี่ละ ทุ่งนา ดอกใหญ่อะเดี๋ยวโอ้ยอย่า
มันออกใหม่ อยู่ก็เอาได้นี่
บ่เลย
ปั้นก้นหินเลย ออกแบบนี้ก็เป็นอยู่เลย แจ่วก็แซ่บนะ
อ่า ใกล้ๆเลยครับ นี่ดอกงามๆสุดยอดเลยครับ
นั่งลงค่ะ โอเค
ยอดเลยนะครับเหมือนมา เป็นไงพี่น้องวันนี้เมื่อนะครับผมสาวลัน เย่หมวยแล้วก็ป้าหน่อยนะครับมื้อนี้พากันมาเฮ็ดแบบ ฟินๆเลยเนาะบ่คิดว่าสิได้
แป๊บ แป๊บเดียวค่ะเต็มกระตา
อยู่โซนนานาเนี่ยรถเกือบสิพอห้าสิบคันดี
มาเบิ่งบุญบั้งไฟ
<laughs> นี่ครับผลงานนะครับมื้อนี้เอ้ยมันๆ
เห็ด เห็ดเห็ดโชโล่งเลยค่ะ
เห็ดผึ้งเขากำเป็นเห็ดที่แซ่บที่สุดนะครับ
บ่ได้กินง่ายๆแบบบ่ฮู้ว่าหุ่มนี่สิดอกใหญ่ขนาดนี้
แม่นเนาะ
ปกติก็สิดอกน้อยๆเท่าจั่งซี้ค่ะ
เออ
แต่นี่สมบูรณ์แรงออกใหม่
ดอกใหญ่อีหลีถือว่าเป็นคลิปเป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่หามาฝากมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
จากความจากที่แรกแรกๆบ่ค่อยได้สุดท้ายมาตีตีตื่นครับนี่สุดยอดเลยครับ
ถ้าอันทั้งปีทำผิด นั่งทับดอกงามที่สุดนิ่งไว้เลย
<laughs> โอเคครับพี่นะครับสำหรับมื้อนี้ผมทั้งสี่คนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ